ทำไมบางคนกลับเติบโตและรุ่งเรืองแม้ในความวุ่นวาย ในขณะที่บางคนล่มสลายเพียงแค่เจอแรงกดดันเล็กๆ นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรือโชคช่วย มันคือความแข็งแกร่งด้านจิตใจ และวันนี้คุณกำลังจะเรียนรู้วิธีการสร้างมัน ผมจะแบ่งเป็นเก้าขั้นตอน ขั้นตอนแรก การเปลี่ยนแปลงมุมมองทางจิตใจ สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจ คุณต้องหยุดหวังว่าชีวิตจะง่าย และเริ่มเตรียมตัวให้ใจแข็งแรง หลายคนคิดว่าความแข็งแกร่งเกิดจากการหลีกเลี่ยงปัญหา แต่ความจริงแล้วความแข็งแกร่งเกิดจากการเผชิญปัญหา ฝ่าฟันความเจ็บปวดและความล้มเหลว ลองคิดว่าจิตใจเราเหมือนกล้ามเนื้อ ถ้าเราไม่ฝึกมัน มันก็อ่อนแอ ถ้าคุณอยู่ในโซนที่สบายตลอด คุณก็จะไม่เติบโต เมื่อชีวิตท้าทาย คุณก็จะแตกสลาย นี่คือการปรับมุมมองครับ ทุกความล้มเหลว ทุกความเจ็บปวด ทุกคืนที่อดนอน ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นโอกาส โอกาสที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และดีขึ้น ขั้นตอนที่สอง เรื่องจริงที่แรงบันดาลใจ ลองฟังเรื่องของคนที่เคยอ่อนแอ เขาอ้วน เขาหมดหวัง และติดอยู่กับชีวิตที่เขาเกลียด แต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เขาต้องลดน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยปอนด์ในสามเดือน เพื่อเขาฝึกนาวีซิล อาจจะฟังดูยาก แต่เขาก็ทำได้ เขาตื่นตีสี่ วิ่งและออกกำลังกายทุกวัน ต่อให้ร่างกายเจ็บปวด แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เพราะเขารู้ว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณไม่ยอมแพ้ เรื่องนี้บอกเราอย่างชัดเจนว่าขีดจำกัดในหัวเรา เราสามารถทำลายมันได้ ขั้นตอนที่สาม หยุดนิสัยที่จะทำให้คุณอ่อนแอ อยากใจแข็งไม่หวั่นไหวง่าย เริ่มจากการตัดนิสัยเหล่านี้ เลิกบ่น การบ่นไม่แก้ปัญหา แต่จะทำให้คุณอ่อนแอ เลิกตามหาความสบาย เพราะการเติบโตมันเกิดในความไม่สบาย เลิกหาเหตุผล ข้ออ้างคือเรื่องโกหกที่เราบอกตัวเอง ขั้นตอนที่สี่ สร้างนิสัยใจแข็ง ให้ลองอาบน้ำเย็น เพื่อฝึกให้จิตใจยอมรับความไม่สบาย ออกกำลังกาย เพื่อฝึกร่างกายให้แข็งแกร่ง จิตใจชัดเจน ฝึกสมาธิ เพิ่มสมาธิ ความชัดเจน และควบคุมอารมณ์ ทำสิ่งที่ยากในทุกวัน เริ่มวันด้วยเรื่องที่ท้าทาย ขั้นตอนที่ห้า ควบคุมอารมณ์ คนที่แข็งแกร่ง ไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุม เมื่อเจอความวุ่นวาย พวกเขาไม่โกรธ ไม่ตื่นตระหนก แต่หยุดหายใจ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยตอบสนอง อารมณ์ก็เหมือนคลื่น ขึ้นแล้วก็ลง อย่าปล่อยให้มันควบคุมชีวิตคุณ ขั้นตอนที่หก มองความล้มเหลวใหม่ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น คนที่คุณชื่นชม ล้มเหลวมากกว่าที่คุณคิด ความล้มเหลวคือบันไดขึ้นไปสู่ความแข็งแกร่ง ขั้นตอนที่แปด ทัศนคติที่ไม่สั่นไหว ชีวิตจะทดสอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนแข็งแกร่งจะไม่โวยวาย พวกเขาจะตั้งใจตอบสนองและถามว่า ฉันทำอะไรได้ตอนนี้ ไม่ใช่ทำไมมันเกิดขึ้นกับฉัน ขั้นตอนที่แปด วินัยเหนือแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจระยะมันสั้นเกินไป วินัยต่างหากที่สร้างความยิ่งใหญ่ ทำสิ่งที่ต้องทำแม้ไม่อยากทำ สร้างระบบไม่ใช่แค่เป้าหมาย ทำสิ่งเล็กซ้ำๆทุกวัน แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ขั้นตอนที่เก้า ลงมือ ตอนนี้คือเวลาของคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในตัวคุณแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำ มันก็ไม่มีค่า คุณมีสองทางเลือกก็คือ กลับไปสบายเหมือนเดิม มีข้ออ้าง กับตัดสินใจเปลี่ยน และให้ตัวคุณไปอยู่ในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าคลิปนี้จุดไฟบางอย่างในตัวคุณ ฝากแชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับ แล้วเราจะสร้างจิตใจที่ไม่สั่นไหวไปด้วยกัน ขอบคุณครับ